เอาละค่ะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยความรู้ที่สามนะจ๊ะ ก็คือโครงงานวิทยาศาสตร์นะ อันนี้ไม่เยอะ พูดถึงความหมายจุดประสงค์ความสำคัญลักษณะ แล้วก็ประเภทนะคะ ก็พูดถึงความหมายก่อนก็คือเป็นกระบวนการในการแสวงหาความรู้โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ในการศึกษาหาความรู้เพื่อให้การปฏิบัติจริงนำความรู้ที่ที่เขียนมาใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างมีขั้นตอนและมีแบบแผนนะคะเนาะจุดมุ่งหมายของการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้วิธีในการวิทยาศาสตร์มาใช้ในการแก้ปัญหาได้นะคะ เพื่อใช้ความรู้ประสบการณ์ในการเลือกทำโครงงานที่สนใจนะคะ ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์นะคะ ให้ผู้เรียนมีเจนคติ เจนคติทางวิทยาศาสตร์ เห็นค่าของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ไขปัญหานะคะ ความสำคัญก็คือ ฝึกให้ผู้เรียนรู้จักมีการทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะ ให้ผู้เรียนรู้จักการใช้เหตุผลนะคะ ให้ผู้เรียนทำงานอย่างมีขั้นตอนนะคะนะคะ ฝึกทักษะความคิดความคิด ฝึกทักษะความคิดนะคะ มีมีความคิดทางวิทยาศาสตร์นะคะ ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ฝึกให้ผู้เรียนรู้จักการแก้ปัญหาอย่างตลอดเวลาค่ะ ฝึกทักษะในการทำงานเป็นทีมนะคะ ลักษณะของโครงงานวิทยาศาสตร์ประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนนะคะ การตั้งปัญหา ตั้งสมมติฐาน วางแผนนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูล สรุปผล ต่อมาประเภทของโครงงานก็จะมีอยู่ สี่ แบบนะคะ การสำรวจ การทดลอง สิ่งประดิษฐ์ แล้วก็ประเภททฤษฎี ทฤษฎีนะคะ ประเภทของการสำรวจก็คือโครงงานที่ผู้ศึกษาศึกษาโดยการสำรวจข้อมูลนะคะ นำข้อมูลที่ได้นะคะ มาจัดทำใหม่ให้เป็นระบบและนำเสนอในรูปแบบตารางกราฟแผนภูมิคำอธิบายนะคะ การทดลองก็คือเป็นโครงเป็นโครงโครงงานที่ผู้ศึกษาจะต้องออกแบบการทดลองและดำเนินการทดลองนะคะ ต่อมาโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์นะคะ ก็คือเป็นการประดิษฐ์นะคะ พัฒนาสิ่งประดิษฐ์ สร้างอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้โดยประยุกต์หรือนำหลักกระบวนการวิทยาศาสตร์มาใช้นะคะ ต่อมาเป็นทฤษฎีนะคะ ก็คือนะศึกษาเสนอทฤษฎีและคำอธิบายต่างอธิบายสิ่งต่างๆ หรือปรากฏการณ์แนวคิดใหม่ที่ผู้ศึกษานำหลักทางวิทยาศาสตร์และทฤษฎีข้อมูลมาสนับสนุนนะคะ จบแล้วเนาะเห็นไหมเนื้อหาบทสามเดียวเองมีไม่เยอะนะคะ โอเค จบในบทที่สามแล้วนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่บทที่สี่นะคะ